เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเรียล ทุกคนนะคะเช้าๆวันนี้พาแองก็พักอยู่นะคะสำหรับต้นยางก็ พักหน้ายางไว้ก่อน แต่ช่วงที่ไม่มี ตอนนี้ก็แห้งขอดแล้วแห้งขอดนะคะตรงนี้จะเป็น หัวนาของเพื่อนบ้านนะอ้อมลงไปทางนี้นี่ก็ถึงสระน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะแห้งหมดเลยนะคะฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงหน้า น้ำแห้งประมาณนี้แต่สระนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่นะคะได้ปลาเยอะอยู่ ได้ปลาเยอะอยู่พามาดูสระน้ำแล้ว เต็มตัวนะคะ เกษตรกรยั่งยืนเลยนะคะ เกษตรกรยั่ง ก็จะเป็นสวนยางหลานๆนะคะ สวยๆนะคะวันนี้ บรรยากาศรอบๆตัวตอนขณะเดินทางมันก็ ไม่มีนี้ก็ถึงสระน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะแห้งหมดเลยนะคะฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงหน้า เป็นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะจันเจ้าก็ไป มีสวนยางด้วยนะคะ ช่วงหน้าแล้งมีคนกรีดหน้าแล้งแบบนี้ราคายางก็จะดีมากนะคะ ก็จะขึ้นดีอันนี้ก็เป็นทางชันขึ้นภูไปสักหน่อยนะถึงนาแล้ว แล้วก็ได้บรรยากาศดีๆนะคะ ถ้าอยู่ว่านนานๆออกไปนามันก็รู้สึกดีทำ ถนนตัดขึ้นหัวภูก่อนนะคะขึ้นหัวภู ก่อน คลิปต่อไปก็จะ พบ พาเพื่อนๆไปเจอกระทุ่งนาอันนี้ดูสระน้ำของจันเจ้านะคะนี่ ก็จะเป็นสวนยางหลานๆนะคะ นี่ก็ถึงสระน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะแห้งหมดเลยนะคะฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงหน้า ตอนนี้ก็แห้งขอดแล้วแห้งขอดนะคะตรงนี้จะเป็น หัวนาของเพื่อนบ้านนะอ้อมลงไปทางนี้ทางภูนะคะที่จริงก็ มันไม่มีทางลัดไปมันก็จะเป็นทุ่งนา กว้างนะคะ เขาก็ ไปดูพ่อบ้านไถนานะคะ เราก็เป็นชาวนาทางภูนะคะ ที่จริงก็มันไม่มีทางลัดไป มันก็จะเป็นทุ่งนา กว้างนะคะ เขาก็ทางผ่านก็จะเป็นสวนยาง ก็ใกล้จะถึงนาแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะโอนเอาอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า ในช่วงเย็นนี้ก็นะคะ ก็ได้ชมธรรมชาติปูตรงนี้ แล้วก็โค้งลงที่นาเหมือนเดิม อันนี้ก็กำลังเดินทาง ก็จะเป็นสวนยางหลานๆนะคะ สูดเอาอากาศบริสุทธิ์อยู่ทุ่งนานะคะกำลังเดินทางตอน สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดี Facebook สวัสดี AI สวัสดีพี่มาร์ค สวัสดี วันนี้ก็ ถือโอกาสเดินทางนะคะ ไปนาค่ะ ไปนาก็จะไปหาทางอากาศดีอยู่ค่ะ ก็ใกล้จะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวนานะคะ ถึงบริเวณนาตัวเองแล้วก็พาไปดูสระน้ำตรงนี้ แล้วก็โค้งลงที่นาเหมือนเดิม อันนี้ก็กำลังเดินทาง น้ำแห้งประมาณนี้แต่สระนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่นะคะ ได้ปลาเยอะอยู่ ได้ปลาเยอะอยู่ พามาดูสระน้ำแล้ว สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดี Facebook สวัสดี AI สวัสดีพี่มาร์ค สวัสดีทางภูนะคะ ที่จริงก็ มันไม่มีทางลัดไป มันก็จะเป็นทุ่งนา กว้างนะคะ เขาก็ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนยางค่ะ บริเวณสวนยาง ค่ะ นาก็จะอ้อมขึ้นทาง ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนยางค่ะ บริเวณสวนยาง ตอนนี้ก็แห้งขอดแล้วแห้งขอดนะคะ ตรงนี้จะเป็น หัวนาของเพื่อนบ้านนะอ้อมลงไปทางนี้ ไปดูพ่อบ้านไถนานะคะ เราก็เป็นชาวนา อากาศดีอยู่ค่ะ ก็ใกล้จะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวนานะคะ ถึงบริเวณนาตัวเองแล้วก็พาไปดูสระน้ำ นี่ ก็จะเป็นสวนยางหลานๆนะคะ เต็มตัวนะคะ เกษตรกรยั่งยืนเลยนะคะ เกษตรกรยั่งน้ำแห้งประมาณนี้แต่สระนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่นะคะได้ปลาเยอะอยู่ ได้ปลาเยอะอยู่พามาดูสระน้ำแล้วสวยๆนะคะวันนี้ บรรยากาศรอบๆตัวตอนขณะเดินทางมันก็ ไม่มีชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติมากๆนะคะ ตอนนี้ก็แห้งขอดแล้วแห้งขอดนะคะตรงนี้จะเป็น หัวนาของเพื่อนบ้านนะอ้อมลงไปทางนี้ น้ำแห้งประมาณนี้แต่สระนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่นะคะได้ปลาเยอะอยู่ ได้ปลาเยอะอยู่พามาดูสระน้ำแล้วดีมากนะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ถ้าเป็นช่วงเช้าจะอากาศดีมากที่จริงอยากจะไปช่วงเช้านะคะไปสูดโอโซนเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเรียล ทุกคนนะคะเช้าๆวันนี้พาวันนี้ก็ถึงสระน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะแห้งหมดเลยนะคะฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงหน้าถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายงานส่ง ดีมากนะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ถ้าเป็นช่วงเช้าจะอากาศดีมากที่จริงอยากจะไปช่วงเช้านะคะไปสูดโอโซน เป็นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะจันเจ้าก็ไป มีสวนยางด้วยนะคะ ช่วงหน้าแล้งสูดเอาอากาศบริสุทธิ์อยู่ทุ่งนานะคะกำลังเดินทางตอนยืน เกษตรครบวงจรนะคะก็มี ทั้งทำนาข้าวแล้วก็ดีมากนะคะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ถ้าเป็นช่วงเช้าจะอากาศดีมากที่จริงอยากจะไปช่วงเช้านะคะไปสูดโอโซนเอาอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า ในช่วงเย็นนี้ก็ถึงสระน้ำของเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะแห้งหมดเลยนะคะฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงหน้าก่อน คลิปต่อไปก็จะ พบ พาเพื่อนๆไปเจอกระทุ่งนาอันนี้ดูสระน้ำของจันเจ้านะคะแล้งมันก็ ก็สมกับที่ว่าหน้าแล้ง อันนี้คือสระเดิมนะคะ สระเดิมหน้าฝนก็จะมีน้ำเต็มเลย เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ ชาวเรียล ทุกคนนะคะ เช้าๆ วันนี้พามายืน เกษตรครบวง